เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาใหม่สิ อะไรเนี่ย เอาใหม่สิ
ใครมันเติม
อะไรขึ้นเนี่ย เอ่อปัญหาทางเทคนิคฮะ
ใครมัน
ผมผมอ้างไว้ก่อนว่าปัญหาทางเทคนิค ใช่แหละเนาะ
วันนี้เรามีเล่นดนตรีที่มิวเซียมสยามนะก็ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะ เราจะไป sound check กันหน่อยนะตอนบ่ายสอง ถึงหรือเปล่าดูรถ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ แต่ก็หวังว่าคงจะถึง ก็เดี๋ยวไปดูตอน sound check กันเลย
ถ่ายกูด้วยถ่ายกู
เออถ่ายบอลด้วย
เอา
ชั่วโมงละสามสิบ ชิบหายแล้ว
ก็บอกเขา
ต้องต้องไปแจ้งเขาเนาะว่าเราเป็นศิลปิน
ผมใหญ่
เอาเฮียเสือกเตี้ยกู
ไม่รับบัตร
โอเคครับ
แจ้งเลยนะอันนี้อันนี้มาเล่นดนตรีเหรอ
ใช่ครับเอาของโหลด
บัตรบัตร
เราถึงที่ งานแล้วนะฮะ โอ้ร้อนมาก แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะยกของนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอน sound check กันไป มือคีย์บอร์ดเรามาแล้วนะฮะก็
นั่งเนี่ยนะ
ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะดูของผมคนเดียว ไม่เยอะเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อน sound check นะครับ ก็มานั่งพักในห้องพักนะครับ ไปดูบรรยากาศตอน sound check กันเลยก่อนว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหตัดกล้องอีก
ก็กำลังจะเริ่มครับตอนนี้ เออ มีปลั๊กอยู่
มีมีอะไรช่วยไหม
แค่รู้ว่ากูต้องเสียบอะไรบ้างอันเนี้ยสายกูอันนี้ ดี ไอ ใช่ไหม
เรานะอุปกรณ์เยอะเกินนะฮะ sound check ยี่สิบนาที เซตของไปแล้ว สิบหก นาทีนะฮะ รวมกว่าจะเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ได้นะฮะ พอได้ sound check จริงๆหนึ่งนาทีนิดๆนะวุ่นมากวันนั้น ก็อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนเล่นนะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าตอนเล่นเป็นยังไง พร้อมยังสาม สอง หนึ่งไป
รูสขอเสียงปรบมือด้วยจ้า
สวัสดีมิวเซียมสยาม เพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่าเธอคำนะฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องพร้อมกัน
ลองไม่ได้
ร้องไม่ได้ก็พยายาม
โอเค
ขอเสียงให้พี่ COPTA หน่อยครับผม
ทั้งที่รู้สึกก่อนก็คงต้องแพ้อยู่ดีถ้าจะมีเขาก็เหลือ
แค่เพียงสำคัญ ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา
หลายฤดูในวันเดียวครับ เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาใหม่สิอะไรเนี่ย เอาใหม่สิ
ใครมันเติม
อะไรขึ้นเนี่ย เอ่อปัญหาทางเทคนิคฮะ
ใครมัน
ผมผมอ้างไว้ก่อนว่าปัญหาทางเทคนิค ใช่แหละเนาะ
เอ่อ
ผมว่าเปลี่ยนเพลงดีกว่าฮะนะ
เขาเขาพูดไว้เยอะว่าเราเป็น performance แบบ professional อ่ะ
คนคนคนพี่เป็น เอ็ม ซี เมื่อกี้พูดไปเยอะเกินนะฮะ คาดหวังกับวงเราเกินไปนะนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้ COPTA หน่อยได้หรือเปล่า
Bullshit ที่ไม่ต้องมา try to kiss me ยังไงก็เห็นว่าเธอจะไป oh yeah ยังไงก็เห็นว่าเธอจะไป oh
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพวกเราวงลุ้นนะฮะก็ วันนี้สนุกมากๆเลย ใช่ไหมเจ
สนุกครับสนุก
ไว้เจอกันใหม่นะครับมิวเซียมสยามขอบคุณมากนะครับทางมิวเซียมสยามที่ให้เราเล่นวันนี้นะฮะ
ขอบคุณที่คนฟังนะครับ
ขอเสียงให้COPTAหน่อยครับผม ช็อปมือกลองนะฮะ
ลีโอมือเบส ขวัญใจขวัญใจ
หมดยัง เจนักร้องชาย
อ๋อ ลืมตัวเอง
พวกเราฮูรู้นะครับขอบคุณมากนะฮะขอบไปเจอกันใหม่
โอ้โห อิ่มอกอิ่มใจไปพร้อมๆกันนะแรกชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเกตครับผมเป็นนักร้องครับ
ชื่ออ่าเป็นนักร้องนะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ชื่อเจครับ เป็นนักร้องผู้ชายครับ
อ้าว <laughs> ทำไมต้องมีวงเล็บ ทำไมต้องมีวงเล็บท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ COPTA เป็นมือกีตาร์ครับ
อ่ามือกีตาร์นะวู้ เดี๋ยวรอนะสมาชิกอีกกี่คนนะคะในวง
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ทีม tech ทีม sound ทุกคนเลยที่มาช่วยนะครับ ไม่ไม่ได้น้องๆ โอ้วุ่นวายแน่ๆนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์เราเยอะ <laughs> ครับก็ขอบคุณทางงานนะครับอ่า แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับที่มาดูนะครับ วันนั้นสนุกมากแต่ก็ปวดหัวมากเช่นกัน